ใส่นะครับจานเอ็นนะครับก็ง่ายๆแบบนี้ครับเขาจะมีอ่าเอ็นมาให้อยู่แล้วสี่เส้นนะครับแล้วก็เอ็นสำรองให้หนึ่งม้วนนะนะครับก็แค่นี่ฮะ ใส่ตรงนี้นะครับ นี่เข้ารูแบบนี้แล้วก็ดึงให้เท่ากันครับ โอเคนะครับจะใส่สี่เส้นเลยก็ได้นะครับหรือใส่แค่สองเส้นก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวผมทำสาธิตให้ดูผมใส่แค่สองเส้นก็พอนะครับ โอเคนี่ฮะให้มันเท่ากัน นะครับต่อมาเราก็ใส่บูทนี้ลงไปก่อนนะครับใส่บูทลงไปเสร็จใช่ไหมครับเราก็นี่ฮะวางนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าต่อมานะครับเราก็เอาแหวนตัวนี้ใส่นะครับต่อมาเราก็ใส่ครอบตัวนี้ฮะนะครับแล้วก็เช่นเคยครับใส่น็อตครับนะครับนี่ แล้วนะครับเราก็เสียบล็อกเข้าไปนะครับแล้วก็ขันหมุนไปทางซ้ายนะครับขันเข้าเหมือนเดิมโอเคผมจะใส่แค่เอ็นแค่สองเส้นก่อนนะครับ อ่าเอ็นนะครับมันยาวกว่าบางใบนะครับเพื่อป้องกันมันตีแตกนะครับเราก็ตัดมันนิดนึงนะ ตัดเอ็นนิดนึงนะครับ โอเค